สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะ ก่อนอื่นพี่ใจก็ขอโทษขออภัยพี่น้องที่ยังใหม่เข้ามาพี่ใจยังไม่กลับไปนะ เพื่อนๆใจเย็นๆนะที่พี่ใจไปนะคะ เพื่อนจ๋าไม่ต้องกลัวนะพี่ใจจดชื่อไปแล้วนะคะ โอเค วันนี้ก็มาเจอกันในรอบของซีลาวกันนะคะลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี และสตาร์ วี ไอ พี คนละอันกับลาวพัฒนานะคะ เพื่อนๆมี เอฟ ซี สอบถามมาว่านี่คือลาวอะไรทำไมเยอะจังนะคะ อันนี้ จะเป็นมีทุกวันนะคะสำหรับลาวพัฒนาก็จะมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะเพื่อนๆจ๋า ก่อนจะไปฟังสรุปของวันที่ สรุปของวันที่แปดแล้วไปต่อวันที่เก้าเราก็มาฟังคำเตือนนะคะเพื่อนจ๋าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ๋ารับชม ให้มีสติรับชมให้ความบันเทิงเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เข้ามาเอาโชคเอาลาภ กับพี่ใจนะคะได้รอบหนึ่งแล้วก็ควรจะหยุดนะเพราะว่า มันจะทำให้เราเสียไม่เหลือนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆพูดเยอะแต่วันนี้พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่หก เจ็ด สามนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันพี่ใจต้องพูดตลอดนะคะเพื่อนอย่าเพิ่งรำคาญเนาะบางที เอฟ ซี ใหม่เข้ามาก็เอ๊ะมันคืออะไรนะคะสามกับแปดตัวเดียวกันนะคะเพื่อนแล้วก็พี่ใจก็จะวางไว้ให้เนาะ ตาม ล็อกของหวยลาวนะคะอันนี้คือล็อกของหวยลาวนะเลขคงที่ก็จะคือหนึ่ง สอง สามนะคะ ถ้าไปชนกับของใครตรงกับของใครก็ขอโทษขออภัยนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นสูตรเลขคงที่ของพี่ใจเนาะ โอเคแล้วก็จะไปต่อของลาวสตาร์ผลที่ออกนะคะ เดี๋ยวนะพี่ใจขยับโต๊ะนิดนึงดึกดักดึกดัก นะคะลาวสตาร์ก็คือผลที่ออกห้า แปด สี่ สาม หกนะคะเพื่อนๆจ๋า แปด สี่นะคะ เพื่อนๆ แปด สี่ แปดมานะพี่ใจผู้ประจำว่าตัวแทนนะ นี่ค่ะอย่างนี้นะพี่ใจถือว่านับว่าใช่ด้วยนะถ้าใครบอกว่าใครจะไปรู้คือพี่ใจก็บอกตลอดต้องฟังให้จบว่า ถ้าเกิดใครชอบแปดก็ต้องดูตามที่พี่ใจวางถ้าใครชอบสาม ก็ต้องเอาไปทั้งชุดนะคะเพื่อนๆเอาไปชุดเดียวไม่ได้ถ้าบอกว่าจะเอาสาม สี่ไปอย่างเดียวไม่ได้ค่ะจะต้องแปด สี่ไปด้วยนะคะเพื่อนจ๋าอันนี้บอกไว้เพื่อ ความ โชคดีเนาะส่วนสาม หกนะคะในใจในที่พี่ใจเจาะไม่มีแต่ว่าในเด่นมาด้วยกันนะคะ เด่นมาคู่นะคะสาม หกนะ เพราะว่าถ้าใครรูดนะคะวิ่งรูดก็จะ ได้นะคะอันนี้ก็เท่ากับมาเด่นสี่นะคะเพื่อน พี่ใจบอกเลยว่าจับคู่ได้นะคะจับคู่ได้แล้วก็ดูที่จับคู่ให้นะคะส่วนลาว วี ไอ พี นะคะผลที่ออกเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ด อ่าเจ็ดมาหลักร้อยนะคะแล้วก็มาข้างล่างนะคะ เจ็ดมานะคะเพื่อนจะมาตัวกลับนะคะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ แล้วก็ส่วนแปดนะคะเพื่อน แปดมาเนาะแต่ว่าพี่ใจไม่ได้ลงตัวศูนย์ให้นะคะก็ได้แค่ตัววิ่งตัวรูดเนาะ แปดศูนย์นะคะเพื่อนแต่แปดมาเนาะเด่นแปดนะคะ แล้วก็ไปรอบสามัคคี วี ไอ พี ค่ะเพื่อนจ๋าสามัคคี วี ไอ พี ผลที่ออกคือสองแปดหนึ่งสามสอง นะคะแปดหนึ่งมาไหม วันนี้แปดมา เนาะพี่น้องแปดมาอีกแล้วเท่ากับกี่ครั้งละสาม ใช่ไหมคะ แปดหนึ่งหลักร้อยก็มาสองค่ะเพื่อนๆเด่นเฉพาะรอบนะสามสองมีไหมสามสองมีอันนี้ไม่ต้องกลับนะคะ นะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ ส่วนสตาร์ วี ไอ พี นะคะผลที่ออกคือสองแปดศูนย์สามเจ็ด อ่าแปดศูนย์ แปดศูนย์มาอีกรอบหนึ่งสองสามสี่มาสี่ แปดศูนย์สำหรับแปดศูนย์มาสี่เลยเพื่อนๆจ๋า เนาะแต่พี่ใจไม่ได้เอาศูนย์ใส่เข้าไปก็เลยไม่ได้เนาะ นะคะส่วนเด่นเฉพาะรอบหลุดไปนะคะสามเจ็ดสามเข้านะคะ สามมานะคะสามเจ็ดเข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็ได้แค่ตัววิ่งตัวรูดเนาะแปด นะคะแปดนะ ศูนย์พี่ใจไม่มีไงวันนี้ก็เลยไม่มีตัวจับคู่ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะจับอันนี้ไปวิ่งไปรูดนะคะหนึ่งสองสามก็ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆก็มีเข้ามีหลุดนะเพื่อนจ๋า อ่าต่อไปของวันที่เก้าสำหรับวันที่เก้าพี่ใจให้เด่นนะคะพี่ใจให้เด่นในเด่นรวมนะ สาม สี่ ห้านะคะวิ่งรูดได้ทุกรอบนะแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับอ่า เด่นเฉพาะรอบที่พี่ใจทำเด่นเฉพาะรอบให้เนาะเฉพาะแต่ละลาวแต่ละรอบนะคะสามกับแปดก็เหมือนเดิมพี่ใจทำให้นะคะพี่ใจก็วางสามนะคะเด่นสามเด่นอ่าแปดนะคะก็วางเลขแปดไปนะเพื่อนๆนะคะ อ่า มันมาด้วยกันนะบางทีมันชอบมาด้วยกันนะ นะคะอย่างอย่างหวยลาวพัฒนาเมื่อวานเนี้ยที่ใจเด่นเก้ามันก็มาเก้าหก อ่าสำหรับสี่นะคะเพื่อนสี่พี่ใจก็วางให้นะมีแปดชุดเนาะ ก็เพื่อนๆดูนะมันจะมีที่ว่าสี่แล้วก็ต้องมาดูว่าเราเด่นสี่รอบไหนแล้วก็ลองดูนะคะ นะคะเพื่อนเพื่อนๆชอบชื่นชอบตัวไหนก็สามารถสลับเที่ยวได้นะสลับรอบได้สำหรับในเด่นรวมดูที่เด่น เด่นเฉพาะรอบมาเปรียบเทียบกับชุด ที่พี่ใจจัดชุดรวมให้นะคะเพื่อนจ๋า มาคุณว่าเอ๊ะทำไมเยอะแยะที่เยอะคือพี่ใจให้ดูเปรียบเทียบกับ เด่นเฉพาะรอบแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับชุดรวมที่พี่ใจจัดมาให้นะคะเพื่อนจ๋าชื่นชอบตัวไหนก็หยิบจับไปนะคะไม่ชอบที่พี่ใจเจาะให้ก็สามารถจะเลือกเอาได้นะคะเลือกสลับรอบได้หมดนะคะดูที่เด่นเฉพาะรอบนะคะบางทีอันนี้คือพี่ใจทำในเด่นรวมชุดเด่นรวมให้แล้วก็มาดูที่เด่นเฉพาะรอบนะคะ ก็ดูตามนี้นะลาวสตาร์ก็สามกับสี่ก็สามกับแปดอันเดียวกันเห็นไหมคะลาว วี ไอ พี ก็ศูนย์ เจ็ด สามัคคีก็หนึ่งกับแปดแล้วก็แปดกับสามเนาะ อ่าลาวสตาร์ V ก็สองกับแปดแล้วก็แปดกับสามตัวเดียวกันโอเคค่ะเพื่อนจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆด้วยนะคะเพื่อนจ๋า จับชมให้เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขปราศจากโรคภัยนะคะมีโชคมีลาภตลอดไปสวัสดี